The Full Journey สวัสดีครับ
นี้เรามาดูการเชื่อมต่อผ่านรีโมท ผมก็ซื้อรีโมทมานะครับ อันนี้เป็นรีโมทรุ่นเก่านะครับ ไม่ใช่ smart remote ที่มี 3 ปุ่ม มีแค่ 2 ปุ่มเท่านั้นเองอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือสายชาร์จของมันจะมีหัว สายชาร์จวันนี้ใช้ USB นะครับ ชาร์จกับ power bank ก็ได้อะแดปเตอร์ปกติสำคัญที่หัวมันจะพิเศษกว่าชาวบ้านเขา มันจะเป็นเขี้ยวล็อก นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูทีหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีใช้งานรีโมทกัน สำหรับ smart remote ไอตัว 2 ปุ่มนี้นะครับ ใช้ Wi-Fi นี่ ต่างกับ 3 ปุ่มตรงที่ว่าไม่สามารถควบคุม ปรับค่าต่างๆ ผ่านรีโมทได้นะครับ ต้องปรับจากมือถือเท่านั้น แค่ปรับได้เฉพาะเปลี่ยนโหมดว่าถ่ายรูปหรือว่าเป็น time lapse เท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามานี่มันอัดแล้วนะโอเค การเชื่อมต่อนะครับ เราก็เปิดกล้อง GoPro ขึ้นมาก่อน การเปิดกล้องก็กดครั้งเดียวครับ เดี๋ยวก็ติดไม่ต้องรอ ครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะ ไปที่ connection นะครับ เปิด Wi-Fi on นะครับ Control device ครับ เลือกรีโมทนะครับ ไม่ใช่ว่า cancel ก่อนผิดอัน Smart Remote นะครับ แล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ เวลาเราจะเชื่อมรีโมทนะครับ อันนี้คือผมเชื่อม pair ไปแล้วนะ มันก็ง่าย สำหรับท่านที่ไม่เคยครั้งแรกผมก็โง่มาหลายหลายหลายนาทีนะก็จะรู้ ให้เรากด ปุ่มแดงค้างไว้ ยังไม่เปิดเครื่องนะครับ กดค้างไว้นะครับเราถึงจะเปิด ทีเดียวครับ นะครับ จะเข้าโหมด pairing ครับ จะเป็นรูปลูกศรแบบนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ pair ชนกันนะครับ อันนี้ ไม่เป็นไร รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ครั้งแรกจะใช้เวลานิดนึงครับ เวลา pair พอ pair เสร็จแล้วคราวนี้แล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับมันแล้วนะครับ ก็จะใช้ได้แล้วติดแล้ว ครับ ก็ pairing เรียบร้อยแล้ว ได้หนึ่งแล้วนะครับ โอเค ก็จะขึ้นมาพอ ขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บก็จะสามารถอันนี้เราอยู่ในกล้องนะครับ โหมดวิดีโอใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นหน้าจอเหมือนกับตรงนี้เลยนะครับ ทำให้เรารู้ว่า ถึงเราจะมองไม่เห็นตัวกล้องนะครับ เราก็รู้ว่ารีโมททำงานไม่ทำงานนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เราลองเลือกถ่ายรูปนะครับเลือกวิดีโอนะครับ เลือกถ่ายรูปนะครับ Time lapse อันนี้ setup ครับ Connect นี่นะครับ Time lapse ครับ ถ่ายรูปครับแล้วเรากดปุ๊บก็จะบันทึก แล้วนะครับวินาทีขึ้น นะครับ พอเราหยุดนะครับ ก็หยุด นะครับ โดยที่เราไม่ต้องดูตัวกล้องเลยเราจะรู้ทันทีเลยว่าอย่างนี้พอดีมือผมไปโดนนะครับพอดีมือผมไปโดนอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยน รีโมทก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ครับ อย่างสมมติเปลี่ยนค่านะครับ รีโมทก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ครับเห็นไหมครับ เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนตรงนี้จากรีโมทได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนได้จากตัวกล้องเท่านั้นเราแค่เลือก กับอัดเท่านั้นเองนะครับกับถ่ายรูปนี่นะถ่ายรูป นี่ โอเค เราไม่ได้เลือกจากตรงนี้นะครับ เล็กมาก ตรงนี้ไอ้ setup ตรงนี้เนี่ยบอกว่าผมมองไม่เห็นนะมันเล็กมากอะ จนผมไม่อยากใช้มันเลย เขาเลือกเฉพาะใช้โหมดธรรมดาเพราะว่า ใช้แล้วเดี๋ยวไม่ค่อยเข้าใจ นี่ถ่ายรูป ตามภาษาGoProครับถ่ายทีก็นานนาน อัดวิดีโอปกติผมก็จะใช้แต่นี้นะครับ อัดวิดีโอนะครับ อันนี้เป็น120นะครับ นี่ครับ120ผมไม่รู้จะเลือกเปลี่ยนได้ไหมไม่เคยทำอ้าว กลายเป็นปิดไปซะแล้วไม่ไหวแล้ว ต้องเปิดใหม่ รีโมทนี่สามารถปิดได้นะครับ เปิดได้ด้วยเพราะว่ากล้องไม่ยอมปิดนี่มันคงเข้าใจไม่เข้าใจบางทีก็งงๆ เราก็ต้องเลือกที่กล้องนะครับปรับเป็น30เหมือนเดิม แล้วรีโมทก็จะปรับให้เป็น30เหมือนเดิมครับดูดีๆคือรีโมทถ้าเกิดเป็นพวก smart remote ที่เป็น3ปุ่มเนี่ย จะสามารถเลือกความละเอียดได้อะไรได้นะครับแต่ตัวนี้ไม่สามารถเลือกได้ แล้วก็ระยะทางรีโมทผมลองตัวนี้ประมาณสัก20 เมตร30 เมตรไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเกิดเกินระยะปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้เป็นรูป Wi-Fi นะครับแสดงว่ารีโมทใช้ไม่ได้แล้ว ถ้าอย่างเป็นรูปแบบนี้ปุ๊บเรากดปุ๊บนี่เรารู้อัดเริ่มอัดแน่นอนนะครับหรือว่าถ้าเกิดอัดอยู่แล้วมันหยุดไงเนี่ยสมมติว่าผมจะกดหยุดเนี่ย ครับ เราจะกดหยุด ที่รีโมทก็จะหยุดตามไปด้วย หยุดสินี่เห็นไหมครับที่รีโมทก็จะหยุด คือเราจะรู้ว่ากล้องตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับสำคัญมาก อันนี้รีโมทไม่ยอมหยุดเฮ้ยงง เอาอัดใหม่เอามั่วหมดแล้วผม โอเค นะครับเอาก็เป็นคร่าวๆแบบนี้นะครับบางทีก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับเรื่อง กดที่กล้องหยุดนะครับรีโมทคราวนี้รีโมท หยุด หยุดไหมหยุดไหม9 10 11 12รีโมทไม่ยอมหยุดซะแล้ว ปิด ก็เอาคร่าวๆแบบนี้แล้วกันครับฟังก์ชันเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาอีกเยอะ เอาเป็นว่าเริ่มต้นใช้แบบนี้ก็ดูกันไปแล้วกันครับ ก็ต้องใช้บ่อยๆครับพวกยี่กล้องยี่ห้อนี้ไม่งั้นสับสนกับชีวิตมาก สำหรับกล้อง GoPro นี่นะครับก็มีอีกอย่างที่มันแปลกๆส่วนมากคนก็ไม่ค่อยเข้าใจ ก็คือเวลาเราปิดไปแล้วนะครับสังเกตว่าปิดไปแล้วนะครับ ใช่ไหมครับปิดไปแล้วนะครับปิดสนิทเลยนะครับ อันนี้รีโมทก็ปิดอยู่นะครับ แต่เราเปิดนะครับ ปุ๊บ ครับเดี๋ยวดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้น กล้องติดครับเป็นยังไงล่ะงงไหมล่ะ ที่กล้องติดเพราะว่า Wi-Fi ในกล้องไม่ยอมปิดนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับ Wi-Fi หรือบลูทูธเนี่ยมันจะเปิดตลอดซึ่งทำให้บางครั้งเนี่ยกล้องเพื่อนๆ เกิดอาการแบตหมด ทิ้งไว้วันหนึ่งแบตหมดบางทีกล้องร้อนโดยที่ไม่ได้เปิดเนี่ยครับ ก็คือมันแอบเปิดเองเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจอันนี้เหมือนกันว่า อาจจะต้องรอผู้รู้อธิบายอีกทีเหมือนกันนะครับเนี่ยเราสั่งปิดนะครับ กดค้างครับปิด เห็นไหมครับปิดกล้องก็ปิดนะครับกดถ่ายก็ไม่ติด นะครับ แต่พอไปกดรีโมทนะครับ นี่พอรีโมทเปิดนะครับ ไอ้กล้องเปิดครับ เพราะฉะนั้นนี่บางทีเวลาถ้าเราเพื่อความแน่ใจนะครับในการปิดกล้อง GoPro ก็ควรจะ ปิดไอ้ตัว Wi-Fi ขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับให้เป็น Wi-Fi off ไปนะครับ มันก็จะไม่กินแบตด้วยนะครับ
เอาหนีอ่ะ
แล้วก็ไม่แอบเปิดตัวเองด้วยนะครับ
ให้ไปรายงานตัวที่จังหวัดที่ตัวเองอยู่อ่ะ
นอกจากว่าเราจะใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อเราค่อยเปิดเอานะครับ สำหรับการตั้งค่าในรีโมทกับกล้องนี่ผมขอศึกษาอีกสักนิดนึงดีกว่า เพราะตรงว่าบางทีสับสนกับชีวิตมากเวลาใช้มันนี่ โอเคนะครับคลิปนี้คงจะมีความรู้เป็นวิทยาทาน กับทุกๆท่านบ้างสวัสดีครับ